อันเซิร์นร่วมตัวกันทั้งนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชายครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับสวัสดีครับฝากไว้ด้วยครับผมถุยนะฮะ จากพรรคนกแดงนะครับ PFP นะครับฝากด้วยนะฮะ Peace and Freedom นะครับฝากด้วยนะครับคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพรักฝากด้วยนะฮะฝากด้วยนะครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับสมถุยนะครับจากพรรค PFP นะครับ
พรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับ
พักก่อนก็ได้ฮะตอนนี้อย่าเพิ่ง
โอเคครับ
อย่าเพิ่งฮะใจเย็นๆนะครับ
โอเคครับ
พี่ชายฮะ เดี๋ยวจะตมชาติกันหมดนะครับใจเย็นนะครับ
พรรคพลังประชาชนหรือเปล่า
ใช่ครับฝากด้วยนะครับพี่ชายนะครับ
พรุ่งนี้
ครับผม
พรุ่งนี้เลือกตั้งแล้วนะฮะขอบคุณมากครับพี่ชายครับ
อย่าลืมไปเลือกตั้งพรรคพวกเรา
กี่โมงครับกี่โมงครับ
6 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนะครับ
ฝากด้วยนะฮะ
ไปเมืองเปิดนะครับ
เชิญไปเลือกตั้งได้ที่ศาลากลางบ้านนะครับผมทุกบ้านเลยครับ
ผมสุยจะตั้งใจพัฒนาบ้านเมืองให้เป็นไปอย่างดีเยี่ยมที่สุดนะครับ ทำตามสัญญาแน่นอนครับขอเวลาไม่นานฮะขอบคุณมากครับพี่ชายครับขอบคุณมากครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนขอบคุณมากครับ
เอาอีกแล้ว ไป ผมขอตัวไปหาหัวหน้าพรรคก่อนนะ
ไหนหาเสียงไม่ใช่มาแอบทำงาน
นิดหน่อยนิดหน่อย
PFP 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 ออกไป
เดี๋ยว
ออกไปทำงานโอ้ หมายถึงออกไปรับใช้พี่น้องประชาชนนะ
โชนี่
ประชาชนต้องการกำลังใจจากหัวหน้าพรรค
ไม่เร็วนี่
พรรคนกแดงครับ PFP ครับ Peace and Freedom ฮะ
ครับผม นโยบายพรรคคืออะไรบ้างครับเนี่ย
ก็ ผมจะพยายามผลักดัน นักดนตรีข้างถนนพวก street นักดนตรีอินดี้นะครับถ้าจะทำให้เขามี งานมีเงินอะไรเงี้ยพยายามจะ จัดคอนเสิร์ตบ่อยๆอะไรเงี้ยครับพวก music festival อะไรเงี้ยฮะ แล้วก็พยายามดูแลประชาชนที่เข้ามาใหม่ผู้ที่เข้ามาในงานนี้เข้ามาในเมืองของเราให้เขามีรู้จักทำงาน สร้างรายได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายามจะสิ่งที่สำคัญที่สุดผมจะขึ้น ราคาค่าแรงขั้นต่ำครับพวกเนื้อหมูผลไม้หินแร่อะไรให้มันเป็นไปในตามทิศทางที่ เศรษฐกิจโลกเข้าไปกัน ให้ สูงที่สุดนะครับเราจะเป็นหนึ่งใน หนึ่งประเทศในที่เศรษฐกิจแข็งแกร่งที่สุดในโลกนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมเลือกนะคะ อย่าลืมเลือกนะคะ
อย่าลืมนะฮะขอบคุณมากครับ
พรุ่งนี้นะคะ6 โมง
3 ทุ่มนะครับ
6 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะ
ราคาหมูจะเพิ่มขึ้นนะครับ ราคาหมูจะเพิ่มขึ้นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะ
ขอบคุณนะครับ ท่าน
มากครับ
เลขาท่านมาแล้วน่ะเลขา
ราคาหมูจะดีขึ้นนะครับ ถ้าได้ผมเป็นประธานาธิบดีนะครับ ราคาหมูราคาทองราคาเงินจะดีขึ้นหมดครับราคาผลไม้ทุกอย่างจะดีขึ้นมากเลยครับผมผมเลือกผมด้วยนะฮะ
ครับได้ครับ
นักการเมืองครับ
ครับผม
กูสตรีทบอกว่าให้แวะไปหาเสียงตรงเขาหน่อย
ไหนนะ
กูสตรีทนะ
โฮมสตรีทคืออะไรอ่ะ
เอาเป็นแก๊งนะฮะเป็นบ้านเขา
เขาอยากเจอเฉยๆนะแต่ว่าอยากให้ไปหาเสียงตรงนู้นอ่ะ
ผมไม่ตายใช่ไหม
ไม่
เลยฮะ ถ้าตายท่านก็น่าจะตายหมู่นะฮะ
ไปหาเสียงตรงไหนคะ
กูสตรีทเลย
ครับ
ที่กรุ๊ปสตรีทเลยเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคค่ะ
โชคดีครับทุกคน
เจอกันครับขอบคุณมากนะครับ
เขาไม่ได้เตรียมพลุไว้ใช่ไหมคะ
ไม่ฮะไม่ฮะ
อ๋อโอเคค่ะ
สู้ๆครับ
เจอกันคุณไมเคิล
เจอกันนะคะคุณไมเคิลค่ะ
ช่วยหาเสียงแล้วก็ทำงานครับ